อรุณสวัสดิ์ตอนสายๆนะคะ
Okay.
อ่ะ วางมือจากงานการมาหาอะไรกินกันก่อน มื้อนี้กินเพื่ออยู่นะคะอ๋อมื้อเช้าสำคัญ มีอะไรก็กินไปก่อนเนาะ
Okay.
กินอะโวคาโดนี่แหละนะ <laughs> ซื้อมาสองสามวันละเขายังไม่สุกนะคะ ก็ลืมเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เพิ่งเอาออกมาเมื่อวาน
อะโวคาโดยังไม่สุกไปใส่ตู้เย็นมันก็ไม่สุกสักที
เป็นผลไม้ที่มีความชื้นสูงนะคะ เขาจะเริ่มสุกจากด้านนี่นะขั้วนี้ก่อนนะคะ วิธีดูว่าสุกไม่สุกหรือยังก็ง่ายๆ ใช้มือนะคะ สัมผัสเขาก็จะนุ่มๆ นุ่มๆนี่ไม่ได้แสดงว่าเหี่ยวนะคุณผู้ชม แสดงใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปที่หัวเนี่ย อ่า ถ้าจิ้มง่ายๆอย่างเงี้ยแสดงว่าสุกแล้วนะก็จิ้มได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ค่อย smooth ก็แสดงว่ายังไม่สุกเท่าที่ควร แต่ถ้าแข็งจิ้มไม่ลงเลยก็คือ ยังดิบอยู่นะคะ ต้องวางทิ้งไว้ก่อนนะ
Okay.
อ่า อันนี้เป็นอะโวคาโดศูนย์สามสี่พันธุ์ของเวียดนามนะคะ เป็น shape เขาก็จะยาวๆอย่างเงี้ย เหมือนกับแตงกวาญี่ปุ่นเลยนะ ยาวกว่านี้ก็มีนะคะ แต่เห็นคลิปของเวียดนามเนี่ยมันจะลูกใหญ่ลูกโตกว่านี้อีกนะ ลูกหนึ่งอ่ะ อันนี้เราก็จะเอามา
มาเพาะไว้ด้วยนะคะ เผื่อจะได้ปลูกไว้ประดับบารมีสัก สองสามต้น
วิธีการปอกอะโวคาโดนะคะ เพิ่งไปศึกษามาจาก YouTube นะ จากกูรูผู้รู้และถนัดอย่างนี้ก็ วางไว้ในอุ้งมือนะ แต่ถ้าใครกลัวว่ามันจะพลาดพลั้งเกิดอุบัติเหตุ ก็วางไว้ในอันนี้เราจะไม่ถนัดเราจะวางไว้ในมืออย่างนี้เพราะมองผ่านกล้องหน้านะ เดี๋ยวกลัวนี่จะไปโดนทิ่มนิ้วตัวเอง ก็เริ่มจากขั้วเนี่ยค่ะ ผ่าลงไป นะ พอเจอ เจอเม็ดนะ เจอเม็ดมันจะอยู่นี้อ่ะผ่าไม่ค่อยตรงอีกอ่ะ ไม่มี ทีมงานและหางเครื่องช่วยทำคลิปนะ <laughs> ถ่ายใช้ขาตั้งกล้องมองผ่านกล้องหน้า อ่าผ่าลงไปอย่างเงี้ยนะคะ เจอเม็ดแล้วนะ ทีนี้เราก็สไลด์เลยนะคะ สไลด์ตามแนวขวางเนี่ย สไลด์ไปนะ มันก็จะลำบากทุลักทุเลนิดนึง เพราะมัน อย่างที่บอกนะคะ ใช้ขาตั้งกล้อง อ่า อย่างนี้เลย อ่ะ ก็สไลด์มาเนี่ย มันก็จะมาบรรจบนี่พอดีเราทำเบี้ยวนะคุณผู้ชมไม่ถนัดนะคะ มัน ถ้าทำอย่างสวยงามนี่มันก็จะมาบรรจบกับเนี่ยรอยที่เราทำไว้อันแรกนี่นะคะ
Okay.
อ่า ก็บิดนิดนึงบิด แล้วก็ ปอกออกมาอย่างนี้ทาแดน เนี่ย อันนี้ก็คืออะโวคาโดที่สุกพร้อมที่จะรับประทานนะคะ อันนี้ก็แล้วก็ใช้มีดนี่แหละค่ะ
Okay.
สับลงไป แล้วก็ เนี่ย ปกติเราก็จะเอาช้อนเนาะตักไปเลยตอนเราก็จะ ผ่าครึ่งก่อนเนาะ เสียวมือตัวเอง มองผ่านกล้องหน้า ผ่าลงไปเอาวางอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ผ่าครึ่งไปอย่างนี้ก่อนนะคะ นี่บางคนก็จะเอาคว้านเอาเนื้อออกมา แต่ทีนี้มีข้อมูลเขาบอกว่าบริเวณเขียวๆเนี่ยจะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะคะ มันก็มือใหม่หัดกินอะโวคาโดเนาะ <laughs> จริงๆเราก็รู้มานานนมว่าเขาก็เป็นผลไม้สายสุขภาพนะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยใส่ใจว่าอะไรว่าจะหามากินนะคะ ก็เดี๋ยวรีวิวเรื่องสรรพคุณ ต่างๆมากมายของอะโวคาโดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ แต่ที่แน่ๆก็คือโพแทสเซียมค่อนข้างสูงนะคะ
จะช่วยลดในเรื่องของ โรค
ความ
ความดันโลหิตสูงเนาะ แล้วก็ไขมันสูงไขมันดีนะคะ แล้วก็ไฟเบอร์สูงนะช่วยระบงระบายนะคะ ช่วยบำรุงสายตา
ป้องกันโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปรีวิวให้ละเอียดอีกทีหนึ่งสรุปแล้วก็ ไปหามากินคุณผู้ชม ถ้ามีโอกาสถ้า เพจออนไลน์ต่างๆนะ ถ้าเราไม่ซวยเกินไปละ <laughs> เราก็จะไม่เจอเพจปลอมแล้วค่ะ ลูกหนึ่งเนี่ย ก็จะได้แคลอรี่แคลอรี่ได้คุณค่าอาหารอะไร ถ้าไม่มีอะไรจะกินก็ <laughs> แทนข้าวไปได้มื้อหนึ่ง เนื้อเขา จะประมาณนี้ อืม มีความมันไม่ติดขม
ก็กินไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายเราจิ้มนมข้นหวานก็ได้
อืมเตะมื้อแรกตอนสิบโมงกว่านะคะ นะคะ อ่ะ กินมันง่ายๆนี่แหละ มื้อเช้าสำคัญนะคะ มีอะไรก็รองท้องไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยกินไปเรื่องราวอีกทีหนึ่งอาดื่มด้วยกันค่ะ โกโก้เย็น เชียร์ กินเป็นสลัด ปั่นเป็นสมูทตี้ เม็ดนี่ก็จะเก็บไว้เพาะนะคะ เม็ดเขา อ่ะ ขอให้มีวันที่ดีกันทุกคนค่ะ วันนี้ลาแล้ว บ๊ายบาย
Okay.